สวัสดีค่ะล้านล้านคนทั่วโลกสวัสดีค่ะพบกับครูปุ้ยนภาวดีจ้า ขอแชร์ก่อนนะ เฮ้
ให้สร้างสะพานสเต็ป
พันพันราตรีที่จะหนีไม่เจอใครไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครไม่มีไม่มี โอ้ยทำยังไงแต่ใจละสิละสิที่นี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริงจริงจริง โอ้รามาซิงก็ยังมาซิงมาซองอาเฮียคำเฮียแล้วไม่ต้องชวน
ออกกำลังกายจะลดน้ำหนักแล้วทุกคน สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีทั่วโลกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับปุ้ยนภาวดีปาฏิหาริย์แห่งชีวิตมาแล้วจ้า นี่นะนี่นะเอาเปาเปาเอาผ้าอ้อมมาเช็ดมูกด้วยลูก จินนี่จ้าผ้าอ้อมอยู่ข้างหน้านี่ เซฮัลเลฮัลเลวังกา ฮัลเลวังกาจินนี่จ้า เอาขวดไปทิ้งไหม หกไหม จินนี่รีบมา มามามา มามามา
โอ้จินนี่จ้านี่นะใครมารอมารอพวกเราก็อยากจะขอได้เจอเธอมา
ขอเช็คเสียงหน่อยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเอาเข้ามาทำไมล่ะลูก นะเธอนะเธอนะฉันเป็นของเธอนี่นานี่นา เฮฮัลเลฮัลเลวังกา จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมาออกมาออกมาเซฮัลเลฮัลเลวังกาเซฮัลเลฮัลเลวังกาจินนี่นะจ้าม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 า โอ้ปิดประตูให้แม่ด้วยลูกปิดประตูให้แม่ด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีและล้านคนทั่วโลก เฮ้ นี่นานี่นา เซฮอเลฮอเลวังกาเซฮอเลฮอเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้า ออกมาออกมาออกมา มองอะไรจ๊ะคุณลูก ฮัลโหลวังกาจินนี่มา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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมหาเศรษฐีล้านล้านคนทั่วโลกสวัสดีนะคะขอแชร์ก่อนนะ
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
เซฮัลเลฮัลเลวังกา จินนี่มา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 ฮ่าฮ่า
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่ดูแผลหนู
ไม่ต้องมาอ้างแม่ มานี่ก่อนนะ เอารถลงไปข้างล่างนี่ลูก เลวังกาเอาเราไปตรงที่นอนป้าไปดีกว่า ฮัลเลวังกา นี่จ้าออกมาออกมา เซฮัลเลฮัลเลวังกาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีล้านล้านคนทั่วโลกสวัสดีนะคะขอแชร์ก่อนนะสักครู่นะคะทุกคน อ่ะ
Hello, it's me ย่าเองนะคะ Pantene Gold Perfection Hair Mask ที่มีคอลลาเจน
สวัสดี ค่ะวัน นี้ขอแชร์ก่อนนะขอแชร์ สวัสดีล้านล้านคนทั่วโลกสวัสดีมหาเศรษฐีทุกๆคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Love มาก
พบกับครูปุ้ยค่ะในเพจ
เขาปลดโลก
ครูปุ้ยนภาวดีปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจ้ามาแล้ววันนี้ค่ะ
ยื่นให้สุดา
สักครู่ขอแชร์ก่อนนะ เบิกบานในดวงจิตทำไมเราถึงต้องเบิกบาน เหม็นไหมอะไรวะ นี่ปะอยู่ เหม็นไหมอะไรลูก
มันจะมีเลือด
เหม็นอันนี้เอาออกไป เอาออกไปข้างนอก เอาลงไปข้างล่าง
เรียนเยอะ ทานงานหนัก แทบไม่ได้พักทั้งวันนะ มาเต็มเลยวัน
เหม็นลูกเหม็นเบาเอาลงไปข้างล่างลูก เหม็น
ก็เกือบจะคลาน เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้นนะจะปล่อยให้มันรำคาญทำไม ให้มันพ้นพ้นไป
สะบัดสะบัดสะบัดความไม่ดี สะบัดสะบัด สะบัดความไม่ดีออกไปค่ะสะบัดมันออกไปสะบัด เมื่อไร สะบัด สวยไว้ก่อนเพรียวไว้ก่อนเพรียวไว้ก่อนขอดูนะจ๊ะดูหุ่นตอนนี้จะสะบัดความอ้วนออกไป จะสะบัดความไม่ดีออกไป <laughs> สะบัดมันออกไปค่ะทุกคน เฮ้ ฉลองในดวงจิตของตัวเอง ฉลองสร้างสุขให้กับตัวเองป้าเป้าปิดประตูให้แม่ด้วย เฮ้ สะบัดซะสะบัดสิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตซะสะบัดไป ขอแชร์สักครู่ สถานีคือสถานีแห่งความสุขและเบิกบานมาแล้วจ้าพบกับครูปุ้ยนภาวดีนะคะ สวัสดีค่ะมหาเศรษฐีและล้านคนทั่วโลกสวัสดีค่ะประเทศไทยสวัสดีที่นี่บุรีรัมย์ประเทศไทย สวัสดีบองวโอนคนจังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีด้วยจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงทุกคนนะคะไม่ได้เจอกันวันหนึ่งค่ะเผอิญว่างานยุ่ง ของแพ็คไม่ทันออเดอร์มาเพียบออเดอร์รัวๆนะคะก็เลยไม่ได้ออกมาออเดอร์มันเยอะมากๆออเดอร์ทุกงานเลยค่ะออเดอร์มาเพียบ โอเค สะบัดเรื่องร้ายๆออกไปจากชีวิตค่ะสะบัดโรคร้ายๆออกไปจากชีวิตค่ะสะบัดสิ่งร้ายๆออกไปจากชีวิตค่ะขึ้นสะบัด เฮ้ ขึ้นสะบัด สะบัดมันไป ใครบอกฉันต้องสะบัดมันออกไปอ่ะ เฮ้ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้วิธีคิด 80% วิธีการ 20% เพราะฉะนั้นกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือคนระดับโลกไม่ว่าจะเป็นคนสำเร็จระดับโลก ถ้าเกิดว่าหลอดไฟถ้าเขาไม่คิดค้นถ้าเขาไม่อดทนจนถึงที่สุดก็ไม่มีหลอดไฟมาให้เราไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินสองพี่น้องตระกูลไร้ผลิตเครื่องบินออกมาถ้าเกิดไม่อดทนเราก็ไม่ได้สามารถนั่งเครื่องบินได้เพราะฉะนั้นมนุษย์ของคนเรานั้น มีจิตดวงเดียวกันมีจิตมาจากที่เดียวกันเราต่างกันแค่กายเราไม่สามารถอยู่บนโลกนี้ไปตลอดชีวิตได้โอเคไหม คันหู สะบัดสิ่งไม่ดีออกไป ปิดประตูให้แม่ดิลูก เอามือถืออยู่ไหนอะ แล้วของหนูหายไปไหน อ๋อเหรอ
บอกที่เธอไปได้หรอ ไม่ตามเหรอ
ใช่ดีได้ มาใครที่อยากจะไดเอทลดน้ำหนักบ้างสะบัดความอ้วนมันออกไปค่ะสะบัด สะบัด สะบัด
ได้เด้
ใครรับไม่ได้ออกไปนะใครไม่อยากเป็นเพื่อนกับครูปุ้ยก็คือบล็อกเลยนะจ๊ะวันนี้ค่ะขอรับคนบวกเท่านั้นเพจนี้จะรับคนบวกเพจนี้ใครที่บุญเสมอกันเราจะเจอกันโอเคไหม ขึ้นสะบัด ในภาวะวิกฤตแบบนี้ใครที่อยากจะเบิกบานอยากจะมีความสุขนะคะขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากอาริยาค่ะขอบคุณแสงไฟ จาก ใครเอ่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ Facebook จากมาร์คซักเบิร์กขอบคุณ Facebook ที่สุดหัวใจขอบคุณนะคะ Facebook จ๋า โอเค เอาอะไรดีคะ สบัดซะ
ไม่ควรปล่อยให้เงินไร้ประโยชน์
โอเค
สร้างรายได้ เริ่มต้นเทรดกับ Olymp Trade เทรดด้วยการฝากเงินขั้นต่ำถึง9 ดอลลาร์ ให้
ทุกคน แบตจะหมดแล้วทุกคนค่ะ โอเคนะ ทุกคนพอแล้วพอแล้วได้เวลาแล้วค่ะวันนี้ด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ขอบคุณนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านขอบคุณอาจารย์ที่ทั้งมองไม่เห็นและที่มองเห็นขอบคุณจักรวาลมั่งคั่งเหลือเฟือแห่งนี้ค่ะขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะวันนี้ ความรู้สึกแบบไหนความเชื่อแบบไหนคุณได้แบบนั้นวันนี้ค่ะครูปุ้ยก็มาแบบสบายๆนะคะ ขอแชร์ก่อนนะมาแบบสบายๆวันนี้ day ที่ 17 แล้วทุกคนวันนี้เราจะมาโปรแกรมจิตด้านดีไปด้วยกันนะคะเราจะโขกจิตปรับใจโปรแกรมจิตไปด้วยกันด้านดีทุกๆ21 วันวันนี้นะคะเป็น day ที่ 17 แล้ว โปรแกรมด้านดี ฝึกฝนจิตด้านดีและมันจะเป็นจริงตามที่คุณฝึกเองเพราะฉะนั้นฝึกแบบแต่ได้แบบนั้นเราเคยฝึกแต่เรื่องลบๆมาเราเปลี่ยนเส้นทางการฝึกก็ได้ค่ะอะไรก็ตามแต่ค่ะความสำเร็จทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกค่ะบนโลกนี้ค่ะ ทุกสิ่งอย่างค่ะอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคุณสั่งมาโอเคไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ทางลัดทางลอดเรารู้ว่าจิตใต้สำนึกเราปรารถนาอะไรเราก็สร้างอัลบั้มสิ่งที่เราปรารถนาไว้ ทำมันซ้ำๆตอกย้ำมันซ้ำๆและลงมือทำมันจริงๆและสมคู่ควรเมื่อไหร่จักรวาลให้เราเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราได้รับผลแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ โอเค ขอแชร์สักครู่ ขอแชร์สักครู่ สวัสดีทุกคนและล้านคนทั่วโลก สวัสดีมหาเศรษฐีทุกคน สวัสดีคนเก่า สวัสดีคนใหม่ สวัสดีกัลยาณมิตรที่แสนดีทั่วโลกล้านล้านคน สวัสดีคุณกิฟต์ สวัสดีคุณแนน สวัสดีคุณแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม สวัสดีคุณเพชร คุณนิน คุณจิน คุณดา สวัสดีค่ะประเทศไทย สวัสดีกัมพูชา สวัสดีเวียดนาม สวัสดีเมียนมา สวัสดีค่ะ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน แล้วก็สวัสดีค่ะ ฮอลแลนด์ ไอร์แลนด์ อังกฤษ อเมริกานะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะและล้านคนทั่วโลก สวัสดีประเทศจีน สวัสดี คนญี่ปุ่น สวัสดีคนเกาหลี สวัสดีคนเวียดนาม สวัสดีค่ะ เมียนมา สวัสดีกัมพูชา สวัสดีทุกๆคนและล้านคนทั่วโลกค่ะ วันนี้ค่ะครูปุ้ยแบบเป็นคนที่โด่งดังมากนะคะ รู้จักกันทั่วโลกนะคะ เรามโนด้านดี เราจินตนาการด้านดี คนมาดูครูปุ้ยมากมายนะคะ คลิปก่อนนี้ก็ประมาณ 200-300 คนเข้าดูอะ วันนี้เพิ่งเริ่มต้นครูปุ้ยสร้างเพจครูปุ้ยนภาวดีปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ก่อนหน้านี้ครูปุ้ยสร้างเพจในเพจของโค้ชปุ้ยค่ะ เพจของโค้ชปุ้ยครูปุ้ยสร้างมาเป็นปีแล้ว แล้วครูปุ้ยเพิ่งมาเปลี่ยนค่ะ เป็นเพจครูปุ้ยนภาวดีค่ะเขาเรียกว่าพัฒนาเรียนรู้พัฒนาฝึกฝน เรียนรู้พัฒนาฝึกฝนข้ามไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเราพัฒนาเราไม่ลืมดินที่เราเดิน เราไปไกลระดับโลก แต่เราไม่ลืมดินที่เราเดิน วันนี้ค่ะครูปุ้ยก็จะไปไกลระดับโลก คนทั่วโลก คนต่างประเทศ คนไทยต่างแดน ทุกๆคนทั่วโลกได้รู้จักเรา เพราะเราออกมาแบ่งปันในสิ่งดีๆ เราเป็นนักส่งต่อสิ่งดีๆ เราเป็นนักประชาสัมพันธ์ด้านดีค่ะ ไม่มีคำลบๆใดมาทำร้ายสิ่งดีๆ ที่เราทำลงไปได้ ไม่มีพลังอำนาจด้านลบใดมาทำลายพลังด้านดีของเราได้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ทักแต่รักนะ วันนี้คลิปนี้จะถูกแพร่ออกไปทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟซเพจไม่ว่าจะเป็น YouTube ทุกช่องทางเลยค่ะทุกคน สร้างแต่อัลบั้มด้านดี ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ วันนี้เราไม่รู้ว่า ชีวิตของเราจะตายตอนไหน แต่รู้แต่ว่าโลกออนไลน์วันนี้จะอยู่กับเราไปเป็นร้อยร้อยปี วันนี้ครูปุ้ยก็ไม่รู้ว่าครูปุ้ยจะมีชีวิตอยู่ถึง100 ปีหรือเปล่า วันนี้ต้องออกมาสร้างตัวตนออกมาแบ่งปันสิ่งที่เราตื่นรู้และเบิกบานให้กับผู้คนทั่วโลก เพราะโลกภายในวันนี้ทางลัดระดับโลกมีเพียง 10% เท่านั้นที่ล่วงรู้ความลับนี้ และวันนี้ปุ้ยก็ไม่ยอมที่จะบอกว่าปิดกั้นสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วเราเบิกบานแล้วเราตื่นรู้ต้องส่งต่อด้านดีบนยุคโลกออนไลน์นี้ เราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไหม เราไม่รู้ว่าอีกกี่ปีเราจะอยู่ถึงกี่ปีอะโอเคไหมแต่เรารู้แต่ว่าเราทำดีทุกลมหายใจ เราโปรแกรมด้านดีทุกลมหายใจ เราปรารถนาแบบไหนได้แบบนั้น เพราะฉะนั้นเรามีความเชื่อเท่ากับความศรัทธาควบคู่กับ เขาเรียกว่าเดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับอันนึงนะความลับหนึ่งความลับคือว่าตื่นเช้ามา30นาทีแรกครึ่งชั่วโมงแรกคุณจะต้องขอบคุณคุณจะต้องมีความรู้สึกแบบไหน30ชั่วโมง30นาทีแรกของการตื่นนอนและ30นาทีก่อนนอนอ่ะมันสำคัญมากเพราะก่อนนอนเราโปรแกรมด้านดีแล้วเราหลับฝันดีแล้วจินตนาการแต่เรื่องดีๆเราก็จะได้สิ่งที่เราปรารถนาเพราะฉะนั้นอันนี้คือทางลัดจริงๆนะ30นาทีแรก30นาทีก่อนนอน30นาทีที่เราตื่นนอน ก่อนหลับและ ก่อนตื่นนอนอ่ะ30นาทีอ่ะเราจะต้อง โปรแกรมเราจะต้องคิดแต่สิ่งที่เราปรารถนาคิดดีอารมณ์ดีสร้างสุขให้กับตัวเองเราจะต้องเบิกบานในดวงจิตของเราเราจะต้องขี้ทุกขี้ไม่ต้องไป <laughs> ขี้ทุกขี้เราคือ ครูปุ้ยเป็นแม่โค้ชปุ้ยจะเรียกโค้ชปุ้ยเรียกปุ้ยเรียกครูปุ้ยเรียกอะไรก็เรียกเอาที่เบิกบานนะคะปุ้ยจะแทนตัวเองว่าครูปุ้ย คือ เราขี้ทุกขี้ละวีนกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนหน้านี้วีนจริงๆค่ะพอเรามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะเราก็เปลี่ยนตัวเองเราเรียนรู้ธรรมะด้วยแล้วเราก็ฝึกฝนด้านดีมาประมาณระยะเวลาแค่1ปีแล้วเรียนในทางออนไลน์อย่างเดียวไม่เคยเรียนสดกับใครและเรียนรู้ด้วยตัวเองพัฒนาด้วยตัวเองเรียนกับครูบาอาจารย์ที่เราปรารถนาจะเป็นแบบนั้นครูปุ้ยเรียนตามแบบคนสำเร็จไม่ว่าจะเป็นครู ในโลกนี้ที่เขาเรียนรู้พัฒนาที่เขามองด้านดีแล้วดึงตัวเองอ่ะครูปุ้ยดึงตัวเองเข้าสู่พลังงานสนามแม่เหล็กพลังงานบวกเข้าหาคนบวกและครูปุ้ยบล็อกลบทุกเรื่องราวเราฟังไหมฟังเราอยู่บนโลกนี้เราต้องฟังรับลบได้รับบวกได้แต่ในจิตของเราอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันบล็อกเรื่องลบๆไงเราไม่อนุญาตให้เรื่องลบๆมันเข้ามาในดวงจิตของเราไม่อนุญาตเรื่องลบให้ผ่านทะลุเข้ามาเขาเรียกว่าหมักหมมในดวงจิตของเราในดวงจิตของเรามีแต่เรื่องที่แบบบวกๆเท่านั้นขอบคุณนะคะที่มาชมกันแล้วมาชมย้อนหลังมาชมสดๆก็ได้นะฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะวันนี้มาสั้นๆสั่นสะเทือนเอ๊ะวันนี้มาหัวข้ออะไรขอดูก่อนนะ วันนี้ฝึกฝนจิตด้านดีภายในนะคะ24ชั่วโมงทำตามผลลัพธ์เกิดใหม่ทันทีเราจะส่งแรงปรารถนาที่เราปรารถนาให้กับจักรวาลให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือให้กับใครก็ได้ที่คุณเคารพนับถือรู้เพราะฉะนั้น เราปรารถนาอะไรล่ะคะเราปรารถนาทุกๆอย่างในชีวิตปรารถนาทุกๆด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความสุขและสิ่งที่สำคัญก็คือการแบ่งปันสิ่งที่มันดีๆออกสู่สังคมด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะตื่นรู้และเบิกบานมากๆขอแชร์อีกนิดนึงนะขอแชร์ ขอแชร์ รัวๆ วันนี้ค่ะความฝันของทุกคนคุณฝันอะไรคะบนโลกเนี้ยถ้าเป็นไปได้ถ้ามีพรหนึ่งข้อให้คุณคิดให้คุณฝันให้คุณปรารถนาคุณจะเอาพรหนึ่งข้อนี้ทำอะไรเพราะฉะนั้นครูปุ้ยขอความสุขค่ะความสุขในดวงจิตความเบิกบานในดวงจิตความตื่นรู้ในดวงจิตสร้างปัญญาในดวงจิตเพราะว่าถ้าเราเกิดปัญญาทุกสิ่งอย่างตามมาค่ะเมื่อเราปรารถนาอะไรเราจะได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นใครบอกอันนี้มันเป็นกฎระดับโลกไม่ว่าจะเป็นศาสดาทั้ง5ศาสนาศาสดาของทุกศาสนา ล่วงรู้ความลับนี้แล้วออกมาแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าที่ทิ้งคำสอนไว้ให้กับเรามากมายเรานับถือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์อิสลามขงจื้อเหล่าจื้อ5ศาสนาก็คือมาจากธรรมะแก่นธรรมะอันเดียวกันเพียงแต่ว่ามันอยู่แต่คนละ ทั่วโลกเนี้ยหลู่แต่ละจริตของแต่ละคนศาสนาถึงต้องส่งมา5ศาสนาหลักๆเลยใช่ไหมคะ5ศาสนาหลักๆถึงต้องส่งมาเลยวันนี้เรามาแบ่งปันแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเรื่องราวข่าวดีให้กับทุกคนทั่วโลกได้รับรู้เราไม่รู้หรอกว่าใครจะมาดูเราแต่เรารู้แต่ว่าคนที่มาดูเราเขาจะบุญเสมอกันเขาถึงได้ชมเราโอเคไหมคะทุกคนวันนี้ค่ะไปต่อด้านดีเสมอ เราจะทำยังไงดีนะแต่ละวันเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าจิตของเรามันไปด้านไหนดูตัวเองค่ะเราลองดูตัวเองว่าจิตของเรา มันบวกมากกว่าลบหรือเปล่าตื่นเช้ามา30นาทีแรกเราจะต้องขอบคุณทุกสรรพสิ่งสรรพชีวิตขอบคุณเราโคตรของโคตรโชคดีที่ยังตื่นมามีลมหายใจเราโคตรของโคตรโชคดีอ่ะจักรวาลโคตรรักฉันฉันโคตรมั่งคั่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูเหลือเฟือฉันหยิบจับอะไรก็มั่งคั่งทุกอย่างฉันหยิบจับอะไรก็ประสบผลสำเร็จทุกอย่างเพราะหัวใจของฉันมันสุขโคตรสุขมันทำด้วยหัวใจแห่งความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเราทำงานด้วยหัวใจแห่งความสุขและเราก็ได้เงินมาด้วยการที่เราทำความสุขแล้วเราก็ได้เงินมายิ่งเราออกมาแบ่งปันเท่าไหร่เรายิ่งมีความสุขมากเท่านั้นยิ่งออกมาให้ยิ่งออกมาส่งต่อสิ่งดีๆมากเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขมากเท่าไหร่ทุกสิ่งอย่างดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาหาฉันทุกอย่างฉันโคตรของโคตรโชคดีฉันเป็นคนโปรดของจักรวาลมันอยู่ในดวงจิต เงินทองไหลมาเทมาเมื่อเรามีความสุขเมื่อเราคิดสิ่งดีเมื่อเราส่งต่อสิ่งดีเมื่อเราทำสิ่งดีๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามมาเองเมื่อวิธีคิดของคุณดีโคตรโคตรโคตรดีแล้ววิธีการมันจะตามมาเองไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากคิดเยอะกฎจักรวาลคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรโคตรคิดแต่เรื่องราวดีๆให้เยอะๆเรื่องราวไม่ดีไม่ต้องไปคิดมันนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะใครที่มาชมครั้งแรกไปดูนะคะคลิปนิวรอนช่อง3ออกรายการคลิปนิวรอนก็คือการที่คนที่สร้าง เรื่องลบๆมาตั้งแต่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะคนเราเกิดมาทุกคนล้วนแล้วแต่มีจิตมาจากที่เดียวกันแต่โทนี่โรบินวิทยาศาสตร์พิสูจน์มานะคะว่าจิตของคนเราไม่มีวันเกิดไม่มีวันตายค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะคนที่เกิดมาบอกว่าเกิดมาใช้กรรมเป็นไปไม่ได้ทุกคนที่เกิดมาเป็นคนมันโคตรยากโคตรลำบากนะจ๊ะและเกิดมาเป็นคนนี่ก็คือเกิดมาสร้างคุณงามความดีเราต้องสร้างคุณงามความดีค่ะคุณรู้ไหมคะว่า เวลาเราป่วยเวลาเราไม่สบายอันนี้คือเขาส่งสัญญาณมาเตือนเราแล้วนะเตรียมตัวตายได้แล้วนะส่งสัญญาณมาเตือนเรานะเตรียมตัวได้แล้วนะสวัสดีล้านล้านคนทั่วโลกไม่ได้ทักแต่รักนะเพราะฉะนั้นเราเกิดมาเพื่อสร้างคุณงามความดี เวลาเราป่วยเวลาเราไม่สบายเวลาจักรวาลหรือพ่อแห่งจิตแม่แห่งจิตหรือว่าเขาเรียกว่าปาจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือจริงๆแล้วพลังจักรวาลมันกว้างใหญ่มากบนโลกใบนี้ จิตของเรานั้นจะเป็นจิตพุทธะจะเป็นจิตอะไรก็ได้เป็นจิตโพธิสัตว์เป็นจิตปัจเจกพุทธะเป็นจิต มารเป็นจิตเทวดาเป็นจิตนางฟ้าเป็นจิตอสุรกายเป็นจิตเดรัจฉานเป็นจิตทุกอย่างได้หมดในกายคนเพราะฉะนั้นจิตของเรามันเร็วกว่าม้าเพราะฉะนั้นเราต้อง เดินทางด้านดีโปรแกรมด้านดีกฎจักรวาลมันง่ายมากๆค่ะคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรๆคีย์นี้มันเป็นคีย์ที่ใช้ได้ตลอดคือเราจะคิดเรื่อง ลบๆอ่ะ เราจะคิดเรื่องลบๆให้น้อยลงเราจะคิดเรื่องที่มันแบบบวกๆให้มากขึ้นคิดแต่เรื่องที่เราปรารถนาให้มันเยอะขึ้นสายพูดสายภาพสาย action กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมี3สายพูดภาพ action โอเคไหมคะ และความรัก คุณรู้ไหมคะว่าความรักในวัยรุ่นมันก็เป็นความรักคือบนโลกเนี้ย มันเปรียบเสมือนบัวสี่เหล่าที่พระพุทธเจ้าได้ตั้งไว้และคนก็มีอยู่4ประเภทเพราะฉะนั้นใครครูปุ้ยก็ อธิษฐานจิตค่ะดึงดูดแต่คนที่อยากจะปรารถนาสำเร็จในชีวิตดึงดูดแต่คนที่ กัลยาณมิตรที่แสนดีดึงดูดแต่มหาเศรษฐีรวยเลยรวยรวยก็คือไม่ได้รวยอะไรนะมันรวยรอยยิ้มรวยความสุขรวยการแบ่งปันรวยน้ำจิตรวยน้ำใจรวยหัวใจแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่และคุณคิดแค่คุณวิธีคิดของคุณรวยแค่นี้แล้ว คุณจะเป็นสนามแม่เหล็กดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาหาคุณไม่ว่าคุณจะโปรแกรมอะไรปรารถนาอะไรมันจะมั่งคั่งรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดมันจะยิ่งเพิ่มพูนเพิ่มทวีเพิ่มภูมิทรัพย์เพิ่มทวีไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ว่าเมื่อคุณโปรแกรมด้านนี้แล้วคุณจะไม่ได้ดีอะ เพราะฉะนั้นกฎจักรวาลกฎแรงดูดทำแบบไหนได้แบบนั้นโอเคไหม วันนี้มาสั้นๆสั่นสะเทือนค่ะ เรา จะส่งเขาเรียกว่าอะไรอะ แบตครูปุ้ยจะหมดแล้วนะครูปุ้ยจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ฝึกฝนจิตภายในเราด้านดี เพราะว่าจิตเรามันมีจิตสำนึก มันเป็นจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึก 90% ทุกอย่างจิตใต้สำนึกสั่งการทั้งนั้นเลย และก็จิตสำนึกของเราก็มีอยู่แล้ว 10% ส่วนจิตเหนือสำนึกมันจะตามมาเอง โอเคไหมคะทุกคน วันนี้ค่ะ เราจะส่งแรงที่เราปรารถนาเนี่ย เราปรารถนาอะไรให้จักรวาลรับรู้ แล้วเราจะต้องเป็นคนบวกขาดทุกลมหายใจ เราจะต้องประคองจิตบวกขาดของเราทุกลมหายใจ ยืนหนึ่งในหนึ่งคืนค่ะ ปิติสุขบอกรักกตัญญูละลิกละลี วันนี้เดี๋ยวครูปุ้ยจะมาไลฟ์ใหม่ โอเคไหมวันนี้เจอกันใหม่เท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรๆคิดดี คิดแต่เรื่องที่เราจะ ปรารถนาดีๆ และเราก็พูดดี พูดแต่เรื่องที่เราจะทำให้มันดีๆ ลงมือทำแต่เรื่องที่เราด้านดี เพราะเรามีความเชื่อด้านดี เราก็ลงมือทำด้านดี และที่สำคัญเราคบคนที่เป็นคนดี และที่สำคัญเราก็ส่งต่อแต่สิ่งดีๆให้กับผู้คนทั่วโลก แค่นี้ค่ะ ชีวิตเรามันง่ายๆ สบายๆค่ะ ปรารถนาอะไรก็ส่งจักรวาลไปแบบนั้น ปรารถนาอะไรก็ส่งแรงปรารถนาให้กับจักรวาลรับรู้ เมื่อเราส่งแบบถี่ๆรัวๆย้ำๆซ้ำๆสิ่งที่เราปรารถนาค่ะทุกคน มันจะได้แบบนั้น อันนี้มาบอกทางรักทางรอดให้จริงๆ วันนี้ไปต่อแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ และที่สำคัญที่สุดเราจะต้อง 1 สวดมนต์ไหว้พระด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ ให้เวลาจิตตัวเอง 15 นาที นั่งสมาธิ 15 นาที ย้อนมอง2ตน สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิจิตของเราให้ เวลาเราง่วงเราอยากหลับเราก็งีบนะคะ เราก็ต้องหลับให้เพียงพอ เราก็ต้องตื่นเช้า อันนี้คือคนรวยเขาทำกันแบบนี้ ตื่นเช้า แล้วก็เวลากลางวันเราอยากจะหลับเราก็งีบนึงเพื่อที่จะสร้างพลังจุนพลังของเราภายใน ให้มันมีพลังที่เข้มแข็ง อย่าให้ตัวเองเหนื่อย อย่าให้ตัวเองท้อ อย่าให้ตัวเองล้า กำลังพลังงาน พลังชีวิต พลังแห่งพลังของเรามันอยู่กับเราอ่ะ เราจะสร้างมันออกมาได้ ไม่มีใครสร้างให้เราได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ไปต่อไม่รอแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ day ที่ 17 แล้ว แล้วเจอกันใหม่ day ที่ 18 พรุ่งนี้ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ รอติดตามนะ ใครแชร์ ขอให้คุณนั้นรวยปังดังเปี้ยง ขอให้คุณนั้น สำเร็จทุกๆด้านในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรมประสบผลสำเร็จทุกๆด้านค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ชีวิตเราเกิดมาต้องอยู่เหนือคำว่าเงิน เราเกิดมามันก็พร้อมกับเงินติดตัวมา เพราะฉะนั้นเมื่อเราปรารถนาให้เงินติดตัวเราตลอดลมหายใจ เราช่วยเหลือคนออกมาเพื่อช่วยคน จักรวาลป้าจักรวาลก็ช่วยเราอยู่แล้ว โอเคไหมคะ ทำแบบไหนได้แบบนั้น โปรแกรมในดวงจิต แล้วคุณจะได้แบบนั้นทันที ไปแล้ว บ๊ายบาย รักจ้า